เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนาย DEWMEW นะครับ ผม ตอนนี้อยู่ในเกม Digimon Master Online Serve Global หรือ Serve Steam นั่นเองนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงรีวิวกิจกรรม น่าสนใจใน patch นี้นะครับผมไป เรามาดูกันว่า patch นี้มีอะไรดีๆกันบ้างครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า patch นี้ดีมากๆเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับผม ก็ กิจกรรมก็เหมือนเกมดิจิมอนทั่วไปครับ ก็จะวางอยู่แดดหน้าแดดเหมือนกันเลย นี่ อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้กันก่อนนะครับผม นี่ครับผม รับ quest กิจกรรม รับให้หมด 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 โอเค quest ทั้งสามอันนี้นะครับ ก็จะง่ายๆนะครับผม คือ หนึ่ง จะต้องไปตี มอน ให้ตีมอนเก็บของให้ครบ สี่สิบ อัน แล้วก็จัดการบอสหนึ่งตัว จัดการแมมมอนหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ไอซ์นี่ก็ต้องไปตีที่แถวๆหมู่บ้าน เอ้ย แถวๆ map น้ำแข็งนะครับผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ เอาล่ะครับผม ต่อไปวอลเกมอน Black Wargreymon ก็เป็นของมาให้แลกครับผม ซึ่ง ไอ ของที่เอามาแลกเนี่ย บัตรตรงเนี้ย ใครที่ สงสัยว่ามันเอาไปทำอะไรได้อีกไหม นอกจากแลกไอ้พวกนี้ มันสามารถเอาไปแลกเป็นฉายาได้นะครับ นี่ฮะ ใช้ร้อย ร้อยห้าสิบอันอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่ง ฉายาที่ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นี้กำลังทำอยู่นะครับ ที่ยังไม่มีนะคือ นี่ครับผม อ่า ถ้าเซิร์ฟไทยมันก็คือฉายาล้มล้างราชวงศ์นั่นเอง มันคือฉายาที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ทำได้ครับ เก็บตั๋วนี้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ อันนะครับผม ซึ่งไอ้บัตร สี่ร้อยห้าสิบ อันเนี่ย เราจะได้มายังไง เดี๋ยวผมมี คำตอบให้ท้ายคลิปนะครับผม เดี๋ยวเราไป เคลียร์ quest กันก่อน อ่ะ เดี๋ยวผม warp ไปเลยดีกว่า ง่ายดี เร็วดี อ่า จัมบูผมอยู่ไหน นี่ไง อืม น่าจะ map นี้หรือเปล่า หรือ map นี้ ไปสัก map ก่อนก็ได้ อ่า โอเค ผม warp มาถูกต้อง นึกว่าจะ warp ผิดซะแล้ว ก็ ไม่ได้ทำคลิปมานานมากๆเลย ไม่ได้มาทำคลิปพูดคุยอย่างนี้นานมากๆเลยครับผม ก็ แปลกๆกับตัวเองอยู่เหมือนกัน อยู่ดีก็มาอัดคลิป แต่ว่า กิจกรรมนี้ผมอยากแนะนำจริงๆ เพราะว่ามันดี มัน มันดีมากๆเลยแหละ ตีครับ เดี๋ยวก็ได้มาเอง ซึ่งผมก็ใช้แม่เหล็ก ด้วยนะจ๊ะ ครบแล้วครับ ไง เร็วไหม อ่ะเดี๋ยวเรา ว้าไปอีกที่หนึ่งกัน กดผิด อีกที่หนึ่งต้องเป็น เอาเป็นกลางวันแล้วกัน เพราะมันทำได้แค่กลางวันแหละ กลางวันกลางคืนก็ได้ครับ ขอให้เป็นแบบนี้ จะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ได้หมดเลย ก็แค่หาที่ที่มอนเยอะๆ แล้วก็ไป ตบมันซะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลัง อยากเล่นเกมดิจิมอน และแต่แต่ว่ายังแบบ ไม่รู้ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนดีนะครับผมระหว่าง Steam กับไทย หรือหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเซิร์ฟไทยยังเปิดอยู่ด้วยนะครับผม เอาตรงๆนะครับ ผมว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอะ ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟไทย ก็เราก็อ่านทุกอย่างได้ อ่านได้ง่ายๆเลย เพราะมันเป็นภาษาไทยเป็นภาษาเราอะเราสามารถแปลได้อ่านได้เอออะไรง่ายๆทำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น Steam ก็อาจจะต้องมานั่งแปลอะไรกันอีกทีนึง แต่ถ้าเราเล่นเซิร์ฟไทยมาพอสมควรแล้วก็ ลุยเซิร์ฟ Steam ได้สบายมาก เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ quest มันก็เหมือนกันเลย เดี๋ยว ขอเปลี่ยนร่างก่อน ขอโชว์ ขอโชว์สิ่งที่ไป ไฮไลท์ของเราดีกว่า สิ่งที่ผมไปแบบเสียเวลาในการทำมาพอสมควร ไปถึงอัพโคนอัพอะไรอย่างงี้นะ โอเมกามอน X นั่นเอง พระเอกของรหัสผมมีแค่ตัวเดียวฮะ เออ นี่ไงเจอละ หาที่ที่มอนเยอะๆ มอนเยอะๆ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหได้มาสี่อัน นะนั่งตีกันชิวๆ อ๋อแนวแนวแนวหนึ่งคนเยอะลืม น้ำหนึ่งนะ ไปแนวศูนย์ก่อน แมปนี้แนวหนึ่งคนเยอะมาก เพราะมันคือที่เก็บเงิน โอเค ได้ละ ได้มาหกอันละ มันตีสบายด้วยครับผม map นี้มันสำหรับยังไงผู้เล่นใหม่มาได้อะไรอย่างเงี้ยเวลเก้าสิบเก้าก็มาได้แล้ว อี อี พี ก็ได้ดีเงินก็ได้ดี ยิ่งเคลียร์ quest ยิ่งยิ่งเคลียร์ quest ไปอีก map หนึ่งได้ยิ่งเก็บ quest เก็บเวลเก็บอะไรได้เยอะมาก แปดอันแล้ว สงสัยว่าผมจะต้อง all delete แล้วนะ ต้อง all delete อีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะทำการตัด ไปตอนที่ตีเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จแล้วนะครับ เอาล่ะครับผมเราก็ มาตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งแมมมอนตอนนี้ยังไม่เกิดนะฮะก็ ขี้เกียจรอเหมือนกันแต่ไปแล้วแหลกด้วย ก็เอาเป็นว่าแมมมอนผมขอไม่ตีนะครับผมไม่ไหวจริงๆ โอเคอ้าวหูฟังอุ้ยโอเค เก็บไว้เยอะเงินด้วย อ่ะเดี๋ยวเรากลับแดดกัน วาร์ปเลย อยู่ไหนอะที่วาร์ปผมตอนนี้ ระเบิดไม่ติดเวลา ต้องควรจะมีเก็บเอาไว้ อ่ะล่ะครับผมมาเราไปส่ง quest กัน นี่เรียบร้อยเราได้มาแล้ว อ่ะเปิดกล่องเล่นเลย โอ้ขยะสุดๆ อืม โอเค <coughs> อ่ะ พอ quest นี้นะครับถ้าเราตีเสร็จแล้วแล้วได้หัวใจนะครับเปิดกล่องแล้วได้หัวใจมาให้เรามาที่นี่เทลมอนสีดำตัวนี้ แล้วทำการแลกเป็นเหรียญมาให้หมดเลยนะครับ ปึ๊บอันนี้ผมมีอยู่เก้าอันแล้วก็มาที่ตู้สุ่ม เป็นสุ่ม แพ็คดิจิโคนนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันว่าจะได้กันหรือเปล่านะครับผม อ่า ปึ๊บ ผมไม่ได้อะผมได้เป็นจัมบูทมาแทน นี่ <laughs> ได้เป็นจัมบูทมาแทน อ่ะ เอาละ ต่อไปคือไฮไลท์ของคลิปนี้แล้วนะครับผม นั่นก็คือตั๋วแลกฉายานั่นเอง ตั๋วแลกฉายานี้นะครับ เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีดันให้ลงนะครับผม อ่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะลงดันไหนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าดันที่ลงไม่ได้มีอะไรบ้างนะครับผม หนึ่งเลยดันเดวียากง่ายไม่สามารถลงได้นะครับผม สอง พวกดันสี่เทพนะครับ พวกสี่เทพเนี่ยลงไม่ได้เลยฟาลองก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมจะยากจะง่ายก็ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ดัน เอ่อคิเมรามอนนะครับ อยู่ตรง Dark Tower ก็ลงไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ดันที่เราสามารถลงได้นะครับ หนึ่ง นาโนมอน ง่ายยากได้หมดเลย แล้วก็เป็นพวก เอ่อเดนเมลาง่ายยากได้เช่นกัน อ่าแวมเดย์ง่ายยากได้เช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปลงดันนาโนมอนให้ดูนะครับ เพราะว่าผมดองบัตรไว้พอสมควรละ แต่ก็ยังไม่ได้ฉายาอยู่ดี ก็อาจจะต้องรออีกสี่ปีนะฮะ ฉายานี้มาทุกๆสี่ปีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ ทุกๆสี่ปีจะมาหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ขอแนะนำให้ดองบัตรดองตั๋วเนี่ยเก็บเอาไว้กันเยอะๆนะครับ ไม่เช่นนั้นคุณจะพลาดโอกาสได้นะฮะ อ่ะ เราไปลุยกันเลย ซึ่งนาโนมอนนะครับผมเป็นดันยอดนิยมสุดและในการทำ quest นะ เพราะว่ากุญแจดันมันหาง่ายครับ กุญแจดันมันก็คือตีมอนใน map เนี่ย ใน map พีระมิดเนี่ยก็ได้มาแล้ว แล้วก็สามารถเอ่อรับ quest ได้กุญแจดันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งวันได้หนึ่งครั้งนะครับผม ก็มันก็เลยดูเป็นดันยอดฮิตด้วย แล้วก็มันง่ายด้วยนั่นเองนะฮะ นี่รับมาให้หมด นี่คนเขากำลังลงกันหมดเลย อ่ะ นี่นะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม ง่ายกับยากนะครับผม คือ เอ้ย ไม่ใช่ง่ายกับยาก ธรรมดากับยากนะครับผม ถ้าเป็นนาโนมอนนะ นาโนมอนก็แค่มี normal กับ hard สองอัน ไป เดี๋ยวเราลง normal กัน นี่คือดันที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้วนะ ที่จะทำ ก็เก็บตั๋วกันเอาไว้
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
จบแล้วครับ นี่ฮะ เราได้มาแล้ว ก็ลงหนึ่งครั้งได้หนึ่งบัตรนะครับผม ง่ายไหม ผมบอกเลยว่าโคตรง่ายมาก แค่นี้เราก็ได้บัตรมา เตรียมตัวไปแลกฉายากันได้แล้วนะครับผม อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ กิจกรรมแพทนี้ดีมากๆเลย ใครที่ดองบัตรเอาไว้เยอะก็ ขอให้โชคดีนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ดองไว้เลย เสียดายมากๆ เอ่อ พันหก พันแปด ทิ้งได้เลย ทิ้งไปก่อน โอเค นี่ แล้วก็ไอ้กล่องนี้เราสามารถมีสิทธิ์ได้กุญแจคืนด้วยนะครับผม แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงทีนึงนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ บ๊ายบายครับ